สวัสดีครับ มาครับ วันนี้มาแนะนำอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องเป็น EP ที่ 3 หนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์ SonoBisqueDollWaKoiWoSuru เป็นอนิเมะแนวใช้ชีวิตประจำวันนะครับ โรแมนติก แล้วก็มี comedy ฉาก service ก็มีให้ชื่นใจอยู่เหมือนกันครับ โกโจ หนุ่มม.ปลาย ชอบการตัดเย็บชุดตุ๊กตาฮินะ เพราะบ้านเป็นร้านขายและทำตุ๊กตาฮินะนั่นเองครับ
なんだろうこれ。
เจอกับ
怪我
คิตากาวะมารีน
じゃないっぽいけど。
สาวเกลที่ friendly ร่าเริงสดใส น่าจะเรียกได้ว่าเป็นสาวฮอตประจำโรงเรียนเลยก็ว่าจะได้นะครับ ซึ่งคิตากาวะมารีน เธอชอบการคอสเพลย์เป็นชีวิตจิตใจ และฝีมือการตัดเย็บชุดของเธอนั้นยังไม่ดีพอ ทำให้โกโจและคิตากาวะมารีนบังเอิญพบกัน และต่างคนต่างรู้เรื่องของกันและกันมากขึ้น เรื่องราววุ่นๆก็จะทำให้เกิดเรื่องสนุกต้องติดตามกันไปดูนะครับ ที่ Bilibili ทุกวันเสาร์ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ 2 ตอนนะครับ ก็สนุกใช้ได้เลยนะครับ เรื่องราว ภาพก็สวยใช้ได้นะครับ เรื่องนี้ โอเคเลย แนะนำครับ ลองรับชมกันได้ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ Bilibili
いいの？
โอเค
マジ？
วันนี้ก็ไว้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ รอ EP ต่อไปแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ
So fight and fight and die.